สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ ชาโลมค่ะ ค่ะก็ในเช้าวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่นี่เพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะแล้วก็ในเช้าวันนี้เนาะเราคาดหวังการชูใจจากพระเจ้าผ่านในบทเพลงผ่านพระวจนะคำนะคะที่เราจะ เทใจของเราออกมาด้วยคำสรรเสริญพระเจ้านะคะในเช้าวันนี้เราอยากจะเตรียมใจของเราด้วยการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่ 84 ก็น่าจะเป็นพระคำที่เราคุ้นเคยแต่วันนี้เราจะเตรียมใจของเราเพื่อเข้าสู่พระนิเวศของพระเจ้าด้วยการนมัสการด้วยการขอบพระคุณที่เราจะเห็นค่าและเห็นความสำคัญของการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราอ่านพระคำตอนนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ที่เราจะใคร่ครวญในพระวจนะคำของพระเจ้าของเรานะคะว่า สันติสุขและความชื่นชมยินดีอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ด้วยนะคะเราอ่านพร้อมกันค่ะ 1 2 3 ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ ที่ประทับของพระองค์งดงามจริงๆจิตใจของข้าพระองค์ปรารถนา อาลัยหาบริเวณพระนิเวศของพระยาเวห์ ทั้งใจและกายของข้าพระองค์
ร้องเพลงด้วยความยินดีถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชน
ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอทรงเงียบพระกันเถิดข้าแต่พระเจ้าของยาโคบข้าแต่พระเจ้าขอทรงทอดพระเนตรโลกของข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงดูหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ เพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่น ข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศพระเจ้าของข้าพเจ้าดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอธรรม เพราะพระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นดวงตะวันและเป็นโล่ พระยาเวห์ทรงประทานความโปรดปรานและเกียรติ พระองค์มิได้ทรงหวงสิ่งดีอันใดไว้จากบรรดาผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ คนที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุขเอเมนเราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าณเวลานี้เรา อยู่ใกล้กับพระองค์และเราก็มีใจชื่นชมยินดีที่จะอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ในเช้าวันนี้ให้เราได้อธิษฐานด้วยกันค่ะพี่น้องเตรียมใจของเราสู่การนมัสการพระเจ้า ให้เราได้ร้องทูลต่อพระองค์ ว่าเรานั้นอยากอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ เรารู้ค่าของสิ่งนี้ว่า วันเดียวในพระนิเวศของพระองค์นั้น ดีกว่าวันอื่นๆมากมายพระบิดาเจ้าค่ะในเวลานี้เราทั้งหลายอยู่ณที่นี้อยู่เพื่อที่จะอยู่ต่อหน้าพระองค์เข้าเฝ้าพระองค์ร้องทูลพระองค์สรรเสริญพระนามพระองค์ พระเจ้าค่ะเราจะยกชูพระนามของพระองค์ร่วมกัน พระเจ้าค่ะขอการเคลื่อนไหวของพระองค์อยู่เหนือสถานนมัสการของพระองค์ พระบิดาเจ้าค่ะในเช้าวันนี้เราคาดหวังกำลังใหม่ที่มาจากพระองค์ ชูใจเราขึ้นพระบิดาเจ้าค่ะในความอ่อนล้าหมดกำลังพระเจ้าค่ะเราต้องการสิ่งนั้นจากพระองค์เราต้องการความชื่นชมยินดีในการดำเนินชีวิต ตรงต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าพระบิดาเจ้าอย่าให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือความกังวลใจใดๆ ทำให้เราห่างจากพระองค์เลยพระเจ้าค่ะแต่เราจะมีใจชื่นชมยินดีพระบิดาเจ้าเราจะโห่ร้องเราจะเต้นโลดเราจะสรรเสริญพระนามพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะที่เช้าวันนี้เราจะไม่ขาดของดีใดๆไม่ขาดสิ่งดีใดๆพระเจ้าค่ะเรารู้ว่าพระเจ้ามีพระพรนานาประการให้กับเรา ฮาเลลูยาเราเชื่อว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นในเช้าวันนี้พระเจ้าค่ะโปรดชูใจเราขึ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าค่ะ ในเวลานี้เราจะนมัสการพระเจ้าเราจะยกชูพระนามพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยาพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาในเวลานี้ขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นนะคะเราจะสรรเสริญพระนามพระเจ้าเราจะ ร้อง ออกพระนามพระองค์ร้อง โห่ร้องแด่พระนามของพระองค์ เราร้องด้วยกันเฮโฮเฮโฮฮาเลลูยา เฮโฮ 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 แม่ที่เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเรา แม่ตะลังมาลิลังมาพาให้ชื่นบานแม่ตะลังมามาด้วยฝนชื่นใจแม่ตะลังมาพระพรลงมาสู่ แม่ตาลังมาแม่ ตาลังมาลิลังมาพาให้ชื่นบานแม่ตาลังมามาด้วยฝนชื่นใจแม่ตาลังมาพาพระพรลงมาสู่ทุกเราร้องด้วยกันค่ะเฮโฮ เฮโฮ เรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องนำจนนิจนิรันดร์เฮโฮ เฮโฮเรามารับพระเมตตา เฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนนิจนิรันดร์เมตตาหลั่งมา เมตตาหลั่งมารินหลั่งมาพาให้ชื่นมาเมตตาหลั่งมา
มาด้วยฝนชื่นใจ
เมตตาหลั่งมาพาพระพร
ลงมาสู่
อีกครั้งหนึ่งเมตตาหลั่งมา เมตตาหลั่งมารินหลั่งมาพาให้ชื่นมาเมตตาหลั่งมามาด้วยฝนชื่นใจ เมตตาหลั่งมาพาพระพรลงมาสู่
ทุกคน
ให้เราโห่ร้องมาเฮโฮ
เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณ
เฮโฮเรามาร้องรำจนนิจ
นิรันดร์
เฮโฮ เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮอีกครั้งหนึ่งเฮโฮ เอเมนฮาเลลูยา เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนนิจนิรันดร์ เฮโฮ เอเมนขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระนามพระองค์เราร้องตะโกนออกพระนามของพระองค์เราจะร้องว่าพระองค์ทรงดีพระบิดาเจ้าของเราพระองค์ทรงดีเสมอฮาเลลูยา โห่ร้องด้วยกัน ฮาเลลูยา ข้าต้องการร้องก้องดัง ให้โลกได้รู้ทั่วกันพระองค์ทรงดีเท่าไร ความดีไม่เคยหยุดยั้งเมตตาต่อข้าไม่เปลี่ยนเติมเต็มข้าด้วยพระองค์ทรงรักอย่างอัศจรรย์ ฮาเลลูยาให้เราร้องตะโกนถึงความรักของพระองค์และข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดี
ทรงดี
และข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดี พระองค์ดี เอเมนพระองค์ทรงดี ฮาเลลูยา ไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบกับพระองค์ได้
ไม่มีสิ่งใดผู้
สามารถเทียบเทียมพระองค์ รักพระองค์ลึกเท่าไร ลึกล้ำกว่าท้องทะเลในคืนมืดมิดของข้าทรงเป็นดังดวงตะวันทรงรักอย่างอัศ
จ
เอเมนให้เราร้องเป็นเพลงพระองค์ดี
และข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่า
เอเมนเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา
ตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดีทรงดีทรงดีและข้าร้องเป็นเพลง
พระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดี พระองค์ดี เอเมน ฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระเจ้า พระองค์ทรงดีฮาเลลูยา สรรเสริญสุดใจ ประกาศร้องต่อไปเพราะว่าอะไรพี่น้อง ใช่แล้วพระองค์ทรงดี
พระองค์ดี
ในยามทุกข์และสุข
ในยามทุกข์และสุขก็มีสั
ใช่แล้วพระเจ้าเรามีสันติสุข
พระองค์ดี
พระองค์ดี ข้าสรรเสริญสุดใจ
สรรเสริญสุดใจ
ฮาเลลูยา
ประกาศร้องต่อไป
พระองค์ดี พระองค์ดี ในยามทุกข์และสุข ก็มีสันติสุข ใช่แล้วเพราะสิ่งเดียวนั้นคือ
พระองค์ดี
ฮาเลลูยา พระองค์ดี และข้าร้อง
เป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดีทรงดีทรงดีและข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์
เอเมนเราร้องเป็นเพลง
และข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดี พระองค์ดี
ฮาเลลูยา
โอ้ โอ้
โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราร้องต่อพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระเจ้าข้าเราร้องออกพระนามของพระองค์เพราะพระองค์ทรงแสนดีฮาเลลูยาเราจะลืมสิ่งนั้นได้อย่างไรว่าพระองค์ทรงดีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายฮาเลลูยาข้าพระองค์อยู่ที่นี่อยู่เพื่อที่จะเยินยอพระนามของพระองค์สรรเสริญยกย่องพระนามของพระองค์ พระเจ้าเพราะพระองค์ทรงดี นั่นคือเหตุผลเดียวที่เราจะนมัสการพระองค์พระเจ้าค่ะข้าพระองค์ไม่สมควรเลย พระเจ้าค่ะแต่พระองค์ทรงสมควรที่จะรับคำสรรเสริญจากเราทั้งหลายฮาเลลูยาฮาเลลูยา ไม่ว่ายามทุกข์ใจ หรือสิ่งใดๆเกิดขึ้นข้าพระองค์มีสันติสุขพระบิดาเจ้าข้าพระองค์มีสันติสุขเมื่อข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ ฮาเลลูยาพระเจ้าค่ะ เพราะหนึ่งวันในสถานนมัสการของพระองค์นั้นยอดเยี่ยมเหลือเกินพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา เรายกย่องพระนามของพระองค์ และพระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลขอของเรา ฮาเลลูยา พระเจ้าค่ะ ร้องทูลขอ พระเมตตาพระองค์ทรงรักษา ข้า อ่อนแอ ขอรักพระองค์ใจเป็นใจโอ้พระ ศิลา เมื่อยาม หมดสิ้นแรงขอพระองค์โปรดมาช่วยเราด้วยเถิด ช่วยข้า ด้วยเถิดร้องทูลขอ ร้องทูลขอ พระเมตตาพระองค์ทรงรักษา ข้า อ่อนแอ พระเจ้าขอพระองค์ทรงไถ่เราให้เป็นไทยด้วยเถิดพระเจ้า ใจเป็น โอ้องค์พระเจ้าผู้เป็นพระศิลาของเรา เมื่อยาม
สิ้น
พระเจ้าโปรดช่วยเราเถิด
โปรดมา ช่วยข้า
ด้วยเถิดเราร้องต่อพระองค์ผู้เป็นความหวังของเรา
ทรงเป็นความหวัง พระสัญญาไม่เคยเปลี่ยนไป กายใจของข้า จะตามพระองค์ตลอดไป
เพราะพระองค์ดี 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 ต่อข้า เพราะพระองค์ดี เพราะพระองค์ดี เพราะพระองค์ดี
ต่อ ข้า
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ เราร้องต่อพระนามของพระองค์ พระเจ้ารู้ว่าพระคุณความรักของพระองค์มีมากมายในชีวิตของเรา
ขอรักพระองค์ใจเป็นใจโอ้พระ เมื่อยาม หมดสิ้นแล้ว
พระเจ้าพระผู้ช่วยของเรา
ช่วยข้า ด้วยเถิด ทรงเป็นความหวัง เพราะสัญญาไม่เคยเปลี่ยนไป กายใจของข้า จะตามพระองค์
ให้เราร้องสุดใจของเราเพราะพระองค์ดี
ไป เพราะพระองค์ดี
เพราะพระองค์ดี เพราะพระองค์ดี พระเจ้าค่ะเราปฏิเสธความจริงนี้ไม่ได้เลยเพราะพระองค์ทรงดี
เพราะพระองค์ดี เพราะพระองค์ดี ต่อ ข้า
เพราะพระองค์ดี
เพราะพระองค์ดี เพราะพระองค์ดี เพราะพระองค์ดี ต่อ ข้า เพราะพระองค์ดี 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 ต่อ ข้า ขอทรงสร้าง ข้าให้งาม ขอทรงสร้าง
ให้งดงามเพื่อพระเจ้า ใช่แล้วเราจะเป็นพระวิหารของพระองค์ เป็นที่อธิษฐาน ตลอดชั่วชีวิตข้า เป็นพระวิหาร เป็นที่อธิษฐาน ตลอดชั่วชีวิตข้า พระเจ้าสิ่งเดียว ฮาเลลูยา สิ่งเดียวที่ข้าต้องการ สิ่งเดียวที่ข้าต้องการเพื่อพระเจ้าคือข้าจะเป็น พระวิหารของพระเจ้า อีกครั้งหนึ่งสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ สิ่งเดียวที่ข้าต้องการ สิ่งเดียวที่ข้าต้องการเพื่อพระเจ้าคือข้าจะเป็น พระวิหารของพระเจ้า ตลอดชีวิตข้า ขอทรงสร้าง ข้าให้งาม ขอทรงสร้างให้งดงามเพื่อพระเจ้า เป็นพระวิหาร เป็นที่อธิษฐาน ตลอดชั่วชีวิตข้า เป็นพระวิหาร เป็นที่อธิษฐาน ตลอดชั่วชีวิตข้า
ขอทรงสร้างเราด้วยเถิด
ข้าให้งาม ขอทรงสร้างให้งดงามเพื่อพระเจ้า เป็นพระวิหาร เป็นที่อธิษฐา
ใช่แล้วพระเจ้าผู้สร้างเรา
น ตลอดชั่วชีวิตข้า เป็นพระวิหาร เป็นที่อธิษฐาน ตลอดชั่วชีวิตข้า
เราร้องด้วยกันขอทรง
สร้างข้าพระองค์
ขอทรงสร้าง ข้า
ข้าให้งาม ขอทรงสร้าง ให้งดงามเพื่อพระเจ้า
เป็นพระวิ
ใช่แล้ว
หา
เป็นพระวิหารของพระองค์
เป็นที่อธิษฐา
ฮาเลลูยา
น ตลอดชั่วชีวิตข้า เป็นพระวิหาร เป็นที่อธิษฐาน ตลอดชั่วชีวิต
เป็นพระวิหารเป็นที่อธิษฐาน
เป็นพระวิหา
พระเจ้าค่ะ
ร เป็นที่อธิษฐาน ตลอดชั่วชีวิตข้า
พระเจ้าค่ะตลอดวันคืนของข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์อยากอาศัยอยู่ในพระนิเวศของ